ก็เผื่อเวลาไว้สักสิบนาทีแต่ถ้าเพื่อนมีเข้ามาอีกเราก็พูดต่อได้อีกค่ะ ก็ทักทายเพื่อนๆนี้นะคะ สนุกมากเลย คุณยายน้อยก็สวัสดีนะคะคุณยายดวงจันทร์หรือเปล่าคะพี่อมร <laughs> เจอก็รอนะคะพี่อมรมาขึ้นอีกครั้งหนึ่งมันก็ภาพมันก็ไปอีกอะค่ะพี่อมร ขอบคุณนะคะพี่อมรเป็นกำลังใจพี่อมรนะอย่างมีความสุขนะคะคุณยายดวงจันทร์ก็ยินดีมากเลยค่ะที่ได้รู้จักพี่จักริดนะคะคุณยายน้อยตาเครือสวัสดีค่ะสวัสดีคุณบรรจดีอีกครั้งนะคะคุณพี่จักริดกิจมีเกียรติดีค่ะ คุณยายดวงจันทร์มาจากมหาสารคามค่ะตอนนี้เจออยู่สมุทรปราการก่อนค่ะแป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นความสวยความหล่อของพี่ๆไม่ชัดเจนนะคะเอ๊ะเห็นแล้วชัดเจนชัดแจ๋ว คุณยายดวงจันทร์บอกพี่เต็มนะคะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเขินนะเนี่ย <laughs> พี่สมัยก็สวัสดีนะคะพี่แฉลกค่ะพี่แฉลกสัตปานนท์ทักทายสวัสดีนะจ๊ะฉันอยู่ตรงนี้ได้นะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> พี่มนมนก็สวัสดีค่ะพี่สุพันธ์นะคะพี่อนุมาก็สวัสดีนะคะพี่มนมนค่ะพี่มนมนก็สวัสดีพี่สายน้ำนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่เต็ม ระยับศรีค่ะพี่พี่วุฒิชัยก็สวัสดีนะคะพี่เต็มพี่สมัยคุณยายน้อยสวัสดีค่ะคุณสมัยพี่วุฒิชัย พี่พรใช่ไหมคะ พี อาร์ โอ เอ็น อ่ะ ขอบตุกบ้านเลยค่ะ <laughs> พี่เมตตาก็สวัสดีนะคะพี่สมัยค่ะพี่วันโอ๊ยโอ๊ย <laughs> ไม่เป็นไรค่ะวันแรกนะคะนะคะพี่อนันต์ศักดิ์น่ารักมากเลยค่ะขอบคุณนะคะพี่อนันต์ศักดิ์ค่ะ ทักทายกันได้เลยนะคะขอบคุณนะคะพี่อนันต์ศักดิ์พี่ชายสุดหล่อที่น่ารักอีกท่านหนึ่งนะคะ พี่ คำภาษาไทยภาษาอังกฤษก็อาจจะทับศัพท์ ไหลลื่นได้เลยค่ะ พี่คุณยายดวงจันทร์จ้าเลยค่ะพี่มอนก็ค่อยๆทำไปนะคะ <laughs> สนุกมากเลยค่ะเข้าห้องพี่อมรนะคะน่ารักค่ะ ใครเนาะพี่เต็งก็พี่อมรทำถูกทางแล้วค่ะวันนี้อาจจะมาเยอะกว่าใช่ค่ะ <laughs> คุณยายดวงจันทร์บอกพี่เต็มนะคะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเขินนะเนี่ย <laughs> ทักทายกันได้เลยค่ะพี่พี่ <laughs> เข้ามาแล้วก็ทักทายค่ะพี่ยูเฮฟวี่ค่ะพี่ออนุมาก็สวัสดีพี่ยูเฮฟวี่นะคะพี่ออนุมาก็สวัสดีค่ะพี่อมรพี่ชายสุดหล่อนะคะเลยค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ๆน่ารักทุกคนเลยค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงผ่านแล้วก็ขอให้มีน้องโคเข้านะคะมียอดเหรียญวิ่งทุกวันทุกวันเลยนะคะนิดหน่อยก็ดีใจแล้วค่ะแล้วก็ส่งงานให้หัวหน้าเรานะคะ พูดคุยสนุกสนานค่ะพี่อมรก็น้องสายยาคิดถึงนะจ๊ะพี่อมรคุณวุฒิชัยสวัสดีครับคุณสายยานะคะคิดถึงมากโกว่าจ้าคนสวยสวัสดีเช่นกันค่ะ <laughs> คนสวยสวัสดีกันนะคะทักทายกันค่ะคุณยายกอยก็ยายค่ะคุณยายดวงจันทร์รักทุกคนเลยค่ะใช่ค่ะบรรเจิดอ่อนสว่างก็รักนะคะทุกคนเลยค่ะพี่ๆสวยๆหล่อๆ creator นะคะขอบคุณมาเลยนะคะพี่ๆทุกท่านถ้าเจอจะไปไม่ถึงไปทุกคนมุ่งมั่นสู่เส้นชัยนะคะแห่งความสำเร็จทำทุกวันค่ะขยันทำทุกวันนะคะ <laughs> ทำแล้วทำอีกค่ะว่าเคยเจอทุกวันแต่ไม่ได้เจอก็ไม่เป็นไรนะคะท่านอยากให้เราเจอเพื่อนใหม่ๆค่ะบางครั้งท่านก็ดันไปนะคะให้เราไปเจอคนใหม่ๆนะคะเลี่ยมค่ะพี่ออนุมาสวยๆหล่อๆทุกคนนะคะเพื่อนๆใช่ค่ะมีแต่คนสวยคนหล่อนะคะพี่สุพรรณไปไม่ทันคนมอนเลยเมื่อวาน <laughs> เด็ดค่ะ <laughs> ฉันอยู่ตรงนี้ได้ไม่ต้องเป็นห่วงการซาย่านะคะสวัสดีน้องซาย่าคนสวยค่ะพี่ค่ะการไลฟ์สดนะคะแล้วก็พูดคุยสนุกสนานทักทายกันเนี่ยค่ะ เพิ่มเติมคือความสุข <laughs> พี่ยุก็สวัสดีครับพี่อนันต์ศักดิ์พี่ยุเฮฟวี่นะคะก็สวัสดีพี่อนันต์ศักดิ์ขอบคุณดีนะคะสวัสดีพี่อนันต์ศักดิ์ค่ะ ก็ทักทายกันได้เลยนะคะพี่อนันต์ศักดิ์เพิ่งเข้ามาค่ะพี่ๆนะคะ พี่ออนุมาก็สวัสดีนะคะพี่อนันต์ศักดิ์ค่ะ พี่พี่สายน้ำก็สวัสดีครับพี่อมร พี่วุฒิชัยก็สวัสดีคุณเมตตาศรีสุธรรมค่ะยูเฮฟวี่นะคะขอบคุณมากเลยนะคะพี่ยุพี่สาวที่น่ารักอีกท่านหนึ่งนะคะทุกท่านทักทายพี่ยุได้เลยนะคะพี่กองศรีตอนนี้สวัสดีพี่ๆหลายๆท่านเลยนะคะตื่นมาก็งงตัวเองเลยค่ะ พี่ออนมา bye bye ค่ะขอบคุณนะคะพี่ออนมาเดินทางโดยต้อนรับทุกท่านเลยนะคะพี่ๆ creator สวยหล่อน่ารักใจดีทุกท่าน ระบบออนแสงสว่างค่ะพี่สุพันธ์ก็สวัสดีพี่อมรแสงสว่างนะคะพี่ออนอุมาคุยไปเรื่อยๆฟังเพลินเลยค่ะ <laughs> ถ้าวันนี้พูดอะไรผิดพลาดไปก็ขอโทษระบบ Meta Facebook เอ ไอ ที่น่ารักด้วยนะคะ พี่สุพันธ์พี่สุพันธ์สวัสดีค่ะพี่สุพันธ์คุณอุดมอัครชาติค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณยายกองก็สวัสดีค่ะคุณปลาตัวเล็กพี่เต็มก็คุณโบพันธ์อะไรนะคะพี่ๆทักทายกันได้เลยนะคะในนี้มีแต่คนสวยคนหล่อใจดีเลยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่อุดมด้วยนะคะพี่พี่จักริดด้วยค่ะหลายๆท่านเลยนะคะพี่อมร <laughs> ให้พี่อมร <laughs> พี่แฉลกค่ะ พี่อมรก็สวัสดีคุณเฉลียวรัตน์ครับ พี่เต็มก็ตื่นเต้นกับพี่อมรมากเลยค่ะเมื่อวานเพื่อนเยอะมากค่ะหลายท่านเลยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะพี่ๆขอเป็นกำลังใจให้หลายๆท่านเลยนะคะแล้วก็กำลังใจตัวเองด้วยค่ะ <laughs> คุณคุณพี่บัวผันสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะทักทายค่ะพี่เต็มนะคะพี่วุฒิชัยก็สวัสดีทักทายพี่เต็มระยะสีค่ะพี่สมัยก็สวัสดีนะคะคุณยายน้อยค่ะห้อง <laughs> คุณยายกรก็สวัสดีค่ะคุณเต็มนะคะพี่พี่เต็มระยะสีก็สวัสดีค่ะพี่กรพี่เต็มก็เจ้าค่ะ คุณยายน้อยตาเครือสวัสดีค่ะคุณยายกรคนสร้างคลิปคุณยายน้อยนะคะก็สวัสดีคุณยายกรค่ะขอบคุณมากพี่ๆค่ะ <laughs> ทราบไหมคะว่าเจอหลับพอโทรศัพท์เลยค่ะเลยไม่ได้ไปเยี่ยมเยียนพี่ๆเลยค่ะตอนมืดๆเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ตื่นมาก็งงกับตัวเอง Facebook เอ ไอ นะคะที่นำส่งพี่ๆสวยๆหล่อๆน่ารักทุกคนเลยนะคะทุกมุมโลกเลยค่ะวันนี้ก็มาคุยกับเพื่อนๆนะคะทุกมุมโลกเลยค่ะ <laughs> พี่ว่าเปิดสภาพไม่ค่ะก็วันแรกก็ตื่นเต้นอย่างเงี้ยแหละค่ะพี่อมรเวลาเสียงไลฟ์พี่อมรอีกอย่างนะคะเวลาไลฟ์สด ค่ะขอเป็นกำลังใจพี่พี่อมรนะคะน่ารักมากเลยค่ะพี่อมรก็ครั้งแรกค่ะคนที่ยังไม่เคยไลฟ์เจอก็เหมือนกันค่ะขอบคุณพี่ๆที่น่ารักทุกท่านค่ะสวยดอน่ารักใจดีทุกคนเลยนะคะทุกท่านวันนี้อากาศดีนะคะแจ่มใสค่ะแดดมาแต่เช้าเลยค่ะปิวไปเหมือนกันค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ไปสั่งพี่มอบอกไปสั่งเน็ตใหม่แล้วพรุ่งนี้เขามาติดอ๋อได้เลยดีค่ะแวะมาทักค่ะขอบคุณมากเลยนะคะทุกคนทักทายคุณสมสวัยค่ะน่ารักมากเลยนะคะพี่บิ๊กโยนแฟนเพจสวัสดีคุณอุดมอัครชาติค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณยายกองก็สวัสดีค่ะคุณปลาตัวเล็กพี่เต็มก็คุณบัวผาน พี่ พี อาร์ โอ เอ็น พี่พรเหรอคะ พี่พรใช่ไหมคะแวะมาให้กำลังใจค่ะ คุณยายน้อยก็สวัสดีนะคะคุณยายดวงจันทร์ดูเวลาก่อนอืม ยังพอมี <laughs> ขอบคุณนะคะพี่ๆเป็นไงคะพี่ๆฝนตกไหมคะพี่อนันต์ศักดิ์รับไงว่าพี่สวยฮ่าฮ่าพี่ก็สวยเหมือนกันแหละแต่น้อยกว่าน้องบัวผันนิดนึง <laughs> เจ๊ก็ว่าจะฝึกนะคะ จะทำให้ได้นะคะการส่งดาวเนี่ยค่ะพี่อมรโอ้ย top สิบเลยนะคะได้วันนั้นก็ได้เต็มระดับดอนะคะจะได้ฟังเพลงเพราะๆหลายๆท่านที่ร้องเพลงนะคะ <laughs> ก็ไม่ได้ฟังเพลงก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราก็ได้เจอกันค่ะวกไปที่จักริดกิจมีเกียรติดีสวัสดีครับน้องมนเจิดพี่ต้นมาส่งกำลังใจครับโอ้ยกำลังใจอันน่ารักของพี่ต้นขอบคุณมากเลยนะคะพี่ต้นพี่จักริดกิจมีเกียรติดีพี่ปรับเอานะคะพี่อมรแล้วก็ตั้งใจมองพี่อมรไม่ได้พูดอะไรเยอะเลยอ่านให้ทันก็พอค่ะสนุกสนุกนะคะพี่เฉลียวแล้วก็สวัสดีค่ะพี่เมฆทุกท่านเลยนะคะใครที่เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความสวัสดิภาพปลอดภัยค่ะ พี่เต็มก็น่ารักมากเลยค่ะ อบอุ่นนะคะ พี่อมรน้องใส่ค่ะ เริ่มต้นใหม่ ทุกอย่างมีทางออกค่ะ ทุกคนนะคะ ก็มีอุปสรรคหมดค่ะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ อุปสรรคเราก็จะผ่านไปให้ได้ สนุกค่ะแต่ก็ไม่ค่อยเก่งหรอกค่ะ ก็ไปชมหลาย ๆ บ้านนะคะ เอ๊ะเขาพูดอะไรก่อนอะไรหลังเนี่ยค่ะ พี่สุพันธ์ก็บอกว่าสุขนะคะ แรกๆเราก็ตื่นเต้นอย่างเงี้ยแหละค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ อย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็ให้ความสนใจตรงหน้าจอเราเนี่ยค่ะ ก็อ่านเท่าที่อ่านได้ละค่ะ ก็อ่านไปเลย ถ้าใครไม่มีเวลาอะไรก็อาจจะลงคลิปนะคะ คลิปยาวลงเยอะๆเลยนะคะ ทุกท่าน <laughs> ก็เป็นการเปิดตัวเหมือนกันนะคะ ทุกท่าน ขอบคุณนะคะ พี่สายน้ำพี่ออนอุมาก็สวัสดีค่ะ คุณแม่เจียวพี่วุฒิชัยก็สวัสดีค่ะ พี่ออนอุมา พี่ออนอุมาก็สวัสดีนะคะ คุณแม่เจียวจันทร์สุขชื่อบรรเจิดทำไมชื่อเหมือนผู้ชายแต่เป็นผู้หญิงเห็นไหมคะ ทุกคนก็อยากรู้จักใช่เลยค่ะ น่ารักไหมคะน่ารัก <laughs> ชมตัวเองค่ะอย่างมีความสุขนะคะ คุณยายดวงจันทร์ก็ยินดีมากเลยค่ะ ที่ได้รู้จักพี่จักริดนะคะ คุณยายน้อยตาเครือสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณบรรเจิด พี่อนุมาก็รวยๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่อนุมา พี่มนมนก็สวัสดีค่ะ พี่อนุมา พี่มนมนก็สวัสดีสนุกสนุกค่ะ แล้วก็ทักทายกันนะคะ สนุกสนานค่ะพี่ๆขอบคุณมาก